สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LazyDucktor นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นกันต่อที่โรงพยาบาลเดิมเลย แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราขอมาเปลี่ยนชื่อ Foundation ของเราก่อนนะคะ เปลี่ยนเป็น Lazy Foundation นะ เราจะมาเล่นต่อจนถึง สาม ดาวเลย เป้าหมายของเราคือรักษาคนไข้ ยี่สิบห้า คน ได้รับเงิน สองแสน แล้วก็มี Hospital Level ถึง Level หก เริ่มแรกเราก็จะมาโปรโมท staff ของเรากัน เพื่อให้ staff ของเราเนี่ยมี skill ที่ดีขึ้น สามารถเพิ่มเงินเดือนจนพนักงานหน้ายิ้มได้เขาจะได้ happy เพิ่มตู้น้ำตู้ขนมทำกำไรให้โรงพยาบาลอีกนิดนึง ดูจำนวนคิวแต่ละห้องว่ามีคนรอเยอะไหม พอครบหนึ่งปีในเกมก็จะมีรางวัล Two Point Award เพื่อดูว่าในแต่ละปีเนี่ยเราได้รับรางวัลอะไรบ้าง แถมแต่ละรางวัลน่ะก็จะมีเงินให้เราด้วยนะ เราจะค่อยๆลุ้นทีละรางวัลหรือว่าจะเปิดหมดเลยก็ได้ ปีนี้เราก็ได้รางวัล Doctor of the Year Nurse of the Year Employer of the Year แล้วก็ Most Prestige Hospital ระหว่างที่นั่งรอเวลาไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็เห็นว่ามีคนไข้แปลกๆคนนึงเข้ามา เขาจะเป็นอะไรนะ คุณหมอเราวินิจฉัยไม่ได้ก็เลยส่งตรวจเพิ่มเติม โรคที่ค้นพบใหม่ก็คือโรคหัวปูนั่นเอง ซึ่งเกิดจากการติดเชื้อพาราไซต์ โชคดีที่เรามีการรักษานั่นก็คือการแงะหัวปูชนิดนี้ออกจากหัวคนไข้นั่นเอง ส่งคนไข้ไปรักษาในห้องถอดหัวหลอดไฟได้เลย คนไข้จะทนไม่ไหวแล้ว คุณหมอรีบมาหน่อย คุณหมอมาแล้วนะคะ คนไข้เข้ามาได้เลย
Doctor needed in G P's office.
มาดูกันนะว่าคนไข้เราจะหายไหม หายแล้ว เย้ ดีใจจัง มีคนไข้ด่วนเข้ามา จะให้เรารักษา ห้า คนที่เป็นโรคเบดเฟส ซึ่งจะต้องรักษาอยู่ภายในวอร์ด เขาจะกำหนดเวลาด้วยภายใน เก้าสิบ วัน ถ้าทำได้เนี่ยเราก็จะได้ สิบ reputation สิบ kudos แล้วก็เงิน หนึ่งหมื่น เดี๋ยวเรามาเพิ่มเก้าอี้หน้าวอร์ดกันก่อนนะ เผื่อให้คนไข้นั่งรอ ต้องคอยดูคอย manage ว่าพยาบาลของเราเนี่ยทำทันไหม ถ้ามีแค่สองคนแล้วทำไม่ทันเราก็จำเป็นจะต้องเพิ่มพยาบาลหรือเพิ่มจำนวนเตียง ระหว่างที่คนไข้นั่งรอเราก็อาจจะเพิ่มตู้น้ำตู้ขนม แล้วก็เพิ่มต้นไม้เพื่อเพิ่มความสดใสให้โรงพยาบาลได้ด้วย เขาจะได้ไม่เบื่อระหว่างนั่ง รอ
Nurse wanted on the ward.
เย้ สำเร็จเรียบร้อยไปได้ด้วยดี แถมเราได้โบนัสเพิ่มด้วยเพราะว่าทำได้ครบทั้งห้าคนเลย คุณผีตัวนี้เขาน่าจะติดบั๊กอยู่ตรงนี้ก็เลยไม่ยอมขยับไปไหนสักที ต้องใช้มนต์วิเศษย้ายห้องกันนิดนึง แค่นี้ก็เรียบร้อ
Anything deposited in a bin is now hospital property.
ยเรียกภารโรงมาจัดการได้เลย
No rummaging.
เอ้า หายเองซะงั้น ย้ายห้องกลับมาที่เดิมละกัน เราจะเพิ่ม Hospital Level ด้วยการขยายวอร์ด จ้างพยาบาลใหม่และก็ก๊อปห้อง จี พี อีกห้องนึง เย้ จบ สอง ดาวแล้ว เราจะได้รางวัลเป็น Salty Snack Machine เงินโบนัส แล้วก็เหรียญคูดอสอีก หนึ่งร้อย ไปกันต่อ เป้าหมายต่อไปของเราคือรักษาคนไข้ให้ได้ สามสิบ คน ได้รับเงิน สี่แสน และมี Hospital Value เจ็ดแสนห้าหมื่น เดี๋ยวจะมีผู้ตรวจการมาตรวจโรงพยาบาลเรา เราต้องทำให้เขาประทับใจให้ได้ ถ้าเราทำได้เราจะได้รางวัลตามนี้เลย อีกอีเวนต์หนึ่งที่มาพร้อมกันก็คือ Pharmacy Emergency ซึ่งเราจะต้องรักษาคนไข้ ห้า คนที่เป็นโรคบล็อกวอร์ดใน เก้าสิบ วัน
Patients arriving for pharmacy.
เดี๋ยวเรามาก๊อปห้องยากันดีกว่า จะได้รักษาได้อย่างรวดเร็ว ก่อนที่ผู้ตรวจการจะมาเราก็ผักชีโรยหน้ากันสักนิดสักหน่อย เขาจะได้ประทับใจ สแปมต้นไม้ไปให้ทั่วๆเลย คนไข้ห้องยาก็เริ่มมากันแล้ว เดี๋ยวเรามาเพิ่มเก้าอี้ให้เขานั่งนิดนึง อุ๊ย คุณผู้ตรวจการมาพอดีเลย เดี๋ยวเราตามเขาไปดูดีกว่า เขาก็ดูจะชอบโรงพยาบาลเรานะ เห็นชูนิ้วโป้งให้ตลอดเลย ขอแค่นิ้วโป้งนะ ไม่เอานิ้วอื่น
Doctor required in G P's office.
If you're feeling weighed down and clogged up with bad things,
อุ๊ย มีคุณหมอมาเต้นให้ดูด้วย
why not rinse yourself out by drinking Swill?
ประทับใจเลยล่ะสิ
Our mixture of compressed plant matter will go straight through you, taking with it the poisons of everyday life and much, much more. <laughs> Thanks, Swill. May cause unsolicited and incessant excretion.
อุ๊ยเพิ่งเห็นแจ้งเตือนคนไข้ Emergency เราทำได้
This is Two Point Radio.
นี่นาแถมได้โบนัสด้วย ก่อนจะไปก็เก็บขยะให้เราด้วย ขอบคุณค่ะ สร้างความประทับใจได้สำเร็จ เย้ Objective ของเราตอนนี้ก็แค่รอเวลาเฉยๆ ไม่รู้จะทำอะไรดีเดี๋ยวพามาดูการให้ยาในห้องยาของเราดีกว่า แค่กดปุ่ม แล้วก็ให้ยาสามสี อาร์ จี บี เนี้ยมาผสมกัน แล้วก็ออกมาเป็นสูตรยา เป็นสูตรค็อกเทล special พอคนไข้กินปุ๊บก็หายปั๊บเลย ถ้าในชีวิตจริงมีแบบนี้ก็คงง่ายดีเนาะ
Janitor needed to repair Deluxolux.
พอเครื่องใกล้พังนะพานโรงก็จะมาซ่อมให้ วิธีซ่อมง่ายดีใช่ไหม แค่เคาะเคาะเคาะ เดี๋ยวก็ทำได้แล้ว ว้าว แค่เคาะคนไข้ก็รักษาหายเลย ไม่ต้องกินยา หรือว่ามันอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
Yearly review imminent.
เยรีวิวมาอีกแล้ว เราจะได้รางวัลอะไรบ้างนะ อืม ได้สี่อันเหมือนเดิมเลย คุณ reception ของเราดูอ่อนล้านะ อดทนอีกนิดเดียว คนไข้ใกล้จะครบแล้ว มีคนไข้หัวหลอดไฟ Emergency มาด้วยอีกเจ็ดคน เดี๋ยวเราสร้างห้องเพิ่มกันดีกว่า
Patients with lightheadedness.
จ้างคุณหมอเพิ่มอีกสักคนนึงด้วยละกัน คนไข้เริ่มค่อยๆเข้ามากันแล้ว มาดูกันว่ารอบนี้เราจะสำเร็จไหม
Maintenance needed in staff room.
สตาฟเราทำงานเก่งจนได้เลื่อนขั้นอีกคนนึงแล้ว เพิ่มเงินเดือนให้เขากัน เดี๋ยวเราตัดไปตอนสุดท้ายเลยละกันนะ
Healthcare branch of the Holistics company, known to some as Hemp,
เย้เรารักษาได้ตั้งหก คนแน่ ถึงจะไม่ ได้โบนัส
is in trouble again.
ก็ไม่เป็นไรนะ
Apparently, Elixir.
เดี๋ยวเราจะพามาดูทริคที่จะทำให้บุคลากรของเรามีความสุขมากขึ้น ง่ายๆเลยก็แค่เพิ่มเงินเดือนให้เขานะ เพิ่มไปทั้งหมดเลยก็ได้หรือจะค่อยๆเพิ่มทีละคนก็ได้ ตอนนี้เงินเรามีเยอะแยะเราก็เพิ่มหมดเลย เจ้าหน้าที่มีความสุขผู้บริหารก็สุขใจ เป้าหมายของเรากำลังจะเสร็จในอีกสามอุ๊ย เสร็จแล้ว ก็จบไปแล้วนะกับโรงพยาบาลแรกของเรา โรงพยาบาลฮอกสปอร์ต เราก็จะปลดล็อกร้านขายหนังสือพิมพ์ ได้เงินโบนัสและก็เหรียญคูดอช เดี๋ยวเราไว้มาเจอกันใหม่ที่โรงพยาบาลต่อไป ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะ